พบกับแนทนะครับจาก Autoinfo Online นะครับห่างหายไปนานนะครับสำหรับนิสสันนะครับที่มีรถรุ่นใหม่ๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ตอนนี้เราอยู่กับ Nissan Navara Minor Change นะครับปี 2024 นะก็หลาย ๆ อย่างก็จะมีการปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วนิสสันเนี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่มีความคุ้มค่าหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาในตัวท็อปสุดก็คือ Pro 4X ที่เราเห็นเนี่ยถ้าเป็นค่ายอื่นหรือว่าค่ายเจ้าตลาดนะราคาก็ประมาณล้านกลางๆเลยนะ แต่คันนี้นิสสันนาวาร่านะครับในปี 2024 มีการปรับปรุงเพิ่มหลาย ๆ อย่างนะก็มีการเพิ่มราคาเพียงแค่ 15,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาเขาอยู่ที่ 1,175,000 บาทนะครับในตัวท็อป แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจมาก ๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนกับนิสสันนาวาร่า 2024 คันนี้ครับ ปกติแล้วนะครับนิสสันนาวาร่ารุ่นที่เป็นตกแต่งพิเศษอย่าง Pro 4X Pro 2X เนี่ยหลายๆคนคงเห็นกันแล้ว เพราะว่าออกมาก็หลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าหนึ่งในอุปกรณ์พวกนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้ว อย่างเช่น มีการตกแต่งที่ลุคสปอร์ตแล้วก็มีการตกแต่งลุคที่เป็นโทนแบบโทนสีดำและสีอันนี้ก็เป็นสีพิเศษนะสีเทาที่กำลังฮิตนิสสันเนี่ยเขาก็ทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เราไปดูกันว่ารอบๆเนี่ยมันเป็นยังไง เริ่มจากกระจังหน้าเลยดีกว่า กระจังหน้าเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเทานะครับ แล้วก็มีโลโก้ที่เป็นสีส้ม เป็น trim ส้ม อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของทั้ง Pro 4X แล้วก็ Pro 2X นะก็มีมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้านะกระจังหน้าหรือว่าชายกันชนหน้าอันนี้ก็มีให้นะเป็น trim นะครับทั้งคันนะครับไฟสปอตไลท์เป็น LED ในนิสสันนาวาร่านะครับเขาก็จะเพิ่มคือล้อเนี่ยจะเป็นล้อแบบขนาด 17 นิ้วสีดำ gloss ยางอันนี้ก็เป็นโยโกฮาม่านะครับ Geolandar All-Terrain นะเป็น AT มาให้จากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็มี trim ที่เป็นสีส้มมีมาให้ ปกติคนที่เขาชอบนาวาร่าเนี่ยเขาชอบในลุคที่มันดูสปอร์ตเนาะหลายๆค่ายเนี่ยในลุคของขึ้นสี่ล้อเนี่ยก็จะสูง แต่นาวาร่าเนี่ยจะไม่สูงมากมันจะสูงกำลังดีนะครับด้านข้างก็มีการตกแต่งที่เป็น trim สีดำ gloss แบบนี้ ไม่ว่าจะเป็น rack หลังคาเนี่ยก็มีมาให้จากโรงงานนะ พวกมือจับนะครับหรือว่าชายบันได ก็สวยงามมากคันนี้เนี่ยมีการเพิ่มเติมจากเดิมนะ เมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีเป็นเสาอากาศเป็นกลางตอนนี้ก็เป็นครีบฉลามมาให้แล้วนะครับ ก็อยู่ตรงกลาง กระบะของเขานะก็มีการปรับปรุงใหม่ ตั้งแต่รุ่นที่ทำมาเป็น Pro 4X นะครับ ก็มีการทำให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ และนิสสันก็จะเป็นอีกเจ้าแรกๆเลยนะ ที่ออกแบบฝาท้ายเนี่ยให้เป็นคล้ายๆกับที่สำหรับนั่งได้นะอันนี้มีกล้องมองหลังแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะ โอ้แจ๋วเลยเนี่ยดูเนี่ยมันบึกบึนสวยงาม ไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นไฟเป็นเส้น มีทั้ง LED แล้วก็เป็นหลอดไส้นะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้คันนี้มันพิเศษขึ้นสำหรับปี 2024 เลยนะครับ ก็คือเครื่องยนต์เราไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ จุดเด่นนะครับของ Navara ปี 2024 เนี่ยก็คือการเพิ่ม ระบบกรองไอเสียให้รองรับยูโร 5 นะครับ ก็มี DPF ขึ้นมา ส่วนในรุ่นอื่นนะครับที่เป็นเกียร์ธรรมดา MT เนี่ยก็จะ รหัสเดียวกันคือ YS 23 แต่ว่าเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ แรงม้าก็ลดลงเหลือ 160 แรงม้า ก็จะมีด้วยกันทุกรุ่นนะครับสำหรับคันนี้เป็น YS 23 Twin Turbo นะเป็นตัวท็อปสุด 190 แรงม้านะครับ ก็เป็นตัวเดิมนะครับ แต่ว่ามีการปรับปรุงให้มัน ไอเสียเนี่ยดีขึ้น เพื่อที่สามารถจะแข่งขันกับเจ้าตลาดอื่นได้เนาะก็ตอนนี้สำหรับรถกระบะที่มีขายในบ้านเราเนี่ยก็ต้องเป็นยูโร 5 หมดนะครับนิสสันก็คือหนึ่งในนั้นที่มีการปรับปรุงให้สามารถรองรับยูโร 5 ได้ อีกจุดเด่นหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ๆ เลยสำหรับนิสสันนาวาร่าก็คือภายใน สวยขึ้นจริงๆเอาไปดูกันดีกว่าครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากสุดนะครับของนิสสันนาวาร่าเนี่ยก็คือภายในเนาะสังเกตว่าคอนโซลเนี่ยไม่เหมือนกับนาวาร่ารุ่นเดิมเลยนะครับ เป็นคอนโซลที่ออกแบบใหม่นะ มันจะคล้ายๆกับรถ SUV ของนิสสันนะครับก็คือนิสสันเทอร่านั่นแหละนะก็มีการปรับปรุงมันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะนิสสันนาวาร่าเนี่ยตั้งแต่รุ่นออกมาเมื่อหลายปีก่อนที่เป็น Pro 4X เนี่ยเขาจะมีการเน้นในภายในมากนะครับ มีการตกแต่งเพิ่มเติมหลาย ๆ อย่างเลยให้มันดูลุคที่มัน สวยงามดูหรูหรานะครับ แล้วก็สปอร์ตมากขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือเบาะสังเกตว่าเบาะของ Pro 4X เนี่ยก็ยังมีเอกลักษณ์เดิมเนาะก็คือเป็นลายแบบนี้มีลายทั้งหน้าทั้งหลัง แล้วก็มีโลโก้ Pro 4X ติดอยู่ตรงนี้นะครับเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้า แต่ว่ามีเฉพาะคนขับเท่านั้นนะ คนนั่งก็ยังปรับมืออยู่นะครับ ก็ถือว่าดีที่มีมาให้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อาจจะไม่เหมือนกับในเทอร่าก็คือยังเป็นเบรกมือแบบปกติอยู่ เพราะว่ารถคันนี้นะครับ ข้างหน้าเป็นดิสข้างหลังยังเป็นดรัมอยู่นะครับ ก็สำหรับรถกระบะคันนี้ก็เพียงพอนะครับ มีการตกแต่งเพิ่มที่เป็นโทนดำแดง แต่ว่าตัวรถเนี่ยทั้งหมดผมว่ามันมีลุคที่มันเปลี่ยนไปเยอะสวยงามขึ้นนะครับ มีปุ่ม DPF อยู่ตรงนี้นิสสันนาวาร่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยมีการปรับปรุง DPF มานะ ก็คือเราจะต้องกรองเขม่ากรองไอเสียเนี่ยด้วยการใช้ระบบการกดนะครับ มันจะมีไฟขึ้นที่หน้าปัด พอขึ้นปุ๊บเนี่ยปุ่มอยู่ตรงนี้ เราก็กด1ทีนะครับ เราก็รอแป๊บหนึ่งเนี่ยจนกว่าไฟจะดับนะครับ ปุ่มนี้ถามว่าทำงานตอนไหนได้บ้าง ก็ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้ว ปุ่มนี้มันอาจจะขึ้นในเวลาที่เราใช้งานอยู่ แต่เราไม่จำเป็นจะต้องไปกดทันทีทันใดนะครับ รอให้ถึงจุดหมายก่อนแล้วค่อยกดก็ได้นะมันใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะครับ ในการล้างพวกคราบเขม่าก็ทำให้มลพิษเนี่ยมันลดลงนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ ที่รถกระบะในบ้านเราเนี่ยมีระบบพวกนี้ขึ้นมานะอันนี้สายก็มีมาให้ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 7 จังหวะนะครับ ก็มีมาให้นะครับพวงมาลัยก็สวยงามครับ มีการตกแต่งโลโก้นิสสันจออันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่เพิ่มเติมขึ้นมามีขนาด 9 นิ้ว เขาก็จะมี Apple CarPlay แบบไร้สายมาให้ ก็ภายในก็มีความสวยงามนะครับ ด้านหลังก็ลุคเหมือนกันก็คือมีเบาะที่มันมีลวดลายแบบนี้ ก็เป็น character ของนิสสัน นะครับ โอ้โห คันนี้ขับเคลื่อน4ล้อเลยนะ นี่ปรับตรงนี้ โดยรวมเนี่ยนิสสันนาวาร่านะครับเขาถือว่าเป็นเจ้าแรกๆในรถกระบะ4ประตูเนี่ยที่มีแอร์หลังมาให้ ก็ยังมีมาให้จนถึงวันนี้นะครับ แล้วก็มี ที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ Type A แล้วก็ Type C มาให้อยู่ตรงนี้ โอ้โห สวยงามมีที่ใส่ของหน้าหลัง และที่สำคัญมี เขาเรียกว่าจุดซ่อนด้วย นี่ยกขึ้นตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เปิดได้นะครับ จริงๆแล้วเขาไว้ใส่พวกอุปกรณ์ซ่อมรถอะที่ service ยางอะไรอย่างเงี้ยแม่ลงแม่แรงอยู่ตรงนี้ แต่จริงๆเราเอาไปแอบซ่อนอะไรได้ตรงนี้นะ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆสำหรับนิสสันนาวาร่าเปิดปุ๊บเนี่ยกว้างขึ้นเลยนะ โอ้โห กว้างขึ้นเยอะนะครับ นี่ก็เป็นคร่าวๆนะ เดี๋ยวเราไปสรุปกัน โอ้โห ก็ให้มาเยอะเหมือนกันนะ จริงๆแล้วนิสสันนาวาร่า Pro 4X ตัวท็อปเขาเนี่ย ก็ให้อะไรมาครบมากๆนะครับสำหรับ คนที่อยากจะใช้กระบะและอยากจะมีเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่เนี่ย คันนี้ก็มีมาให้ครบนะ อย่างเช่นนะ ยกตัวอย่างมี blind spot มาให้ มีการเตือนเวลาถอยหลังแล้วสมมติออกจากซองเนี่ยแล้วรถสวนมายังมีรถเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็จะเตือนให้นะให้รู้มีระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ เตือนเมื่อมีเหตุฉุกเฉิน มีมาให้นะครับ แล้วก็มีควบคุมเวลาออกนอกเลนเนี่ย ระบบก็ช่วยเตือนว่า แต่ว่าไม่ได้ดึงพวงมาลัยกลับนะ เพราะว่าคันนี้ยังเป็นพวงมาลัยแบบ ไฮดรอลิกอยู่ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ก็มีการเตือนเมื่อออกนอกเลน แต่ว่าสำหรับนิสสันนาวาร่าเนี่ยอาจจะยังไม่มีระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ก็คือตามคันหน้าอัตโนมัติเนี่ยอาจจะยังไม่มี ก็ยังเป็นระบบ Cruise Control แบบทั่วไปนะครับ ก็ตั้งความเร็วไปตามนั้นนะครับ มีกล้อง 360 องศามาให้ ซึ่งมีมาตั้งแต่รุ่นแรกๆของเขาแล้วนะ ถือว่านิสสันเนี่ยเป็นเจ้าแรกๆที่มีกล้อง 360 องศามาให้นะครับ ในยุคนี้ก็มีกันเกือบทุกรุ่นเนาะ หลายบางรุ่นยังไม่มีเลย แต่อันนี้มีให้นานแล้วนะครับตอนนิสสันนาวาร่าในราคาเนี่ยเพียงแค่ 1,175,000 บาทนะ ผมว่า ถ้าเกิดสำหรับคนที่มองหารถกระบะตัวท็อปเนี่ยว่านิสสันนาวาร่าเนี่ยคือหนึ่งในรถที่น่าสนใจ เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ย 2,300 ซีซีเนี่ย 190 แรงม้าของเขาเนี่ย ผมเคยได้ลองหลายครั้งแล้วก็ประทับใจในอัตราเร่งนะครับ แล้วก็ความประหยัดน้ำมันก็ถือว่าไม่ได้กินจุนะ คือมันอยู่ประมาณ 12-13 โลลิตรได้นะ เท่าที่เคยขับมาก็ถือว่าประหยัดระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ช่วงล่างเขาเป็นช่วงล่างที่มีความเกาะถนนดี แชสซีเขาเนี่ยมีความหนาพิเศษเนาะ ขนของหัวไหล่ก็เป็นขึ้นชื่ออยู่แล้วสำหรับนิสสันนะครับ ว่าบรรทุกดีนะครับ แล้วก็มีความทนทานแข็งแรงเนาะ จริงๆแล้วข้อดีของนิสสันนาวาร่าเนี่ยมีเยอะมากมายเลยนะ แล้วก็ถ้าเทียบตัวต่อตัวความคุ้มค่าต่อความคุ้มค่าเนี่ยมันน่าสนใจมากทำไมบ้านเราอาจจะไม่ได้รับความนิยมเนาะ แต่ยังไงอยากให้ลองหันมามองเขาดูนะ ในปัจจุบันวันนี้นะครับนิสสันนาวาร่าถือว่าเป็นรถที่ราคาที่น่าสนใจแล้วก็ออปชันที่ให้มาก็ถือว่าคุ้มค่ามาก และคันนี้ภายในใหม่ด้วย ผมว่าลุคมันดูแบบดูแมนดีสำหรับนาวาร่า Pro 4X ไม่สูงมากนะกำลังดี คันนี้ขอบ 17 นิ้ว เอาล่ะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับ ของ Autoinfo Online ที่มารีวิวนิสสันนาวาร่า Pro 4X รุ่นใหม่นะครับ ยังไงนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย แล้วพบกับ Nat Auto Info อีกครั้งในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ